เจ้าหน้าที่ตกใจวัตถุที่เครื่องตรวจพบล่าสุดเคลื่อนที่หนีจากกรณีที่ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าเครื่องซาวเดอร์โซน่าตรวจพบวัตถุต้องสงสัยอยู่บริเวณสันเขื่อนซึ่งใกล้กับที่ได้รับเบาะแสเมื่อ3 วันที่ผ่านมาลึกลงไป 105 เมตร ซึ่งตอนนี้ได้ประสานทีมงานติดต่อขอโดรนใต้น้ำแล้ว คาดว่าจะเป็นน้องมาวินล่าสุดได้สแกนครั้งที่2พบว่าตำแหน่งของวัตถุต้องสงสัยนั้นมีการขยับตัวออกจากที่เดิมไปประมาณ 5 เมตร และเปลี่ยนแบบออกมาเป็นอีกแบบหนึ่ง จากการวิเคราะห์แล้วพบว่าโดรนที่มีอยู่สามารถค้นหาใต้น้ำได้ที่ระดับสูงสุดคือระดับ 100 เมตร จึงไม่สามารถนำลงไปสำรวจได้ เจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจเข้าไปแจ้งข้อมูลดังกล่าวให้คุณแม่ของน้องมาวิน ทราบล่าสุดแม่เก๋โพสต์เฟซบุ๊กพร้อมกับระบุข้อความว่าตอนนี้เก๋และทางทีมงานหน้างานได้ปรึกษากันแล้วนะคะ เราจะกลับมาค้นหาร่างมาวินอีกครั้งที่จุดตกให้ละเอียดภายในเดือนนี้ยังไม่ได้ระบุวัน แต่ทั้งนี้ยังขาดอุปกรณ์จำเป็นที่ต้องใช้ค้นหาคือโดรนใต้น้ำและเครื่องซาวเดอร์หากท่านใดหรือหน่วยงานใดประสานเพิ่มเติมให้ใช้อุปกรณ์ลงพื้นที่ได้แจ้งเก๋หรือทางผู้ใหญ่เบียร์หรือพี่บอยได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะภาพข่าวอมรินทร์ขอบคุณภาพและข้อมูลเพิ่มเติมบางส่วนข่าวสด อมรินทร์เรียบเรียงทีมข่าวสยามนิวส์